นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กายวาจาคนดีดั่งต้นพิกุล ดอกหอมกรุ่นคุณค่ามหาศาล ถึงเหี่ยวแห้งยังหอมพร้อมอยู่นาน ทั้งแก่นสารลำต้นคนชอบใจ ดอกพิกุลนั้นมีกลิ่นหอมนาน ถึงใบจะเหี่ยวแห้ง ก็ยังส่งกลิ่นหอม เปรียบได้กับคนดีมีศีลธรรม คนดีใครก็อยากไปพบอยากคบหา พระบางรูปอยู่ในป่าเขา ผู้คนศรัทธายังดั้นด้นค้นหา ไปกราบไหว้ขอพร เพื่อความสงบร่มเย็นของชีวิต คนดีในที่นี้จึงหมายถึง คนที่มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ข้อบังคับ กติกาของสังคม ทั้งสังคมย่อย คือ ชุมชนที่ตนอยู่อาศัย และสังคมระดับชาติ เนื่องจากสังคมไทยเรานั้น มีคนอยู่หลายประเภท ดังนั้นวินัยจึงทำหน้าที่ควบคุมความประพฤติ และแนวทางปฏิบัติที่ต่างกันออกไป วินัยนั้นมีทั้งวินัยทางโลกและวินัยทางธรรม ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนได้ดีแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ปริสุทธิศีล คือ เหตุแห่งความประพฤติบริสุทธิ์ เป็นหลักธรรมที่เหมาะสมในการพัฒนาสังคมให้ร่มเย็นได้ มี 4 ประการ ดังนี้ 1. ปาติโมกขสังวรศีล คือ การเว้นจากข้อที่พระพุทธองค์ทรงห้าม ทำตามข้อที่ทรงอนุญาต อันได้แก่ ศีลของภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ที่แตกต่างกันไป เพื่อความสงบร่มเย็นของคนในชาติ ศีลเป็นจุดเริ่มต้นของกุศลธรรม อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ จิตก็จะบริสุทธิ์ ปัญญาก็จะเกิดได้โดยง่าย ความสุขสบายของคนในชาติก็จะยั่งยืน 2. อินทรียสังวรศีล คือ มีสติระลึกรู้ทัน ไม่ให้เกิดความยินดียินร้าย ไม่ดีใจเกินไป ไม่เสียใจเกินไป ในขณะตาเห็นรูป หูได้ฟังเสียง จมูกได้รับกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัส ใจได้รู้ธรรมารมณ์ ระวังไม่ให้เกิดกิเลส คือ ความโลภ ความโกรธ ความหลง เข้าครอบงำจิตใจ ภูเขาหิน ไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฉันใด ผู้มีสติรู้เท่าทัน ก็ไม่หวั่นไหวต่อกิเลสฉันนั้น 3. อาชีวปริสุทธิศีล คือ เลี้ยงชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ หมายถึง การเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกที่ชอบ ตามสมควรแก่ฐานะของตน ดังเช่น เป็นบรรพชิต ก็เลี้ยงชีวิตให้สมควรแก่ความเป็นบรรพชิต เป็นฆราวาส ก็เลี้ยงชีวิตให้สมควรแก่ความเป็นฆราวาสที่ดี พระพุทธองค์ตรัสว่า สัมมาชีพของคนบางกลุ่ม อาจเป็นมิจฉาชีพของคนอีกกลุ่ม เช่น พระแท้บิณฑบาตเป็นสัมมาชีพ พระปลอมบิณฑบาตเป็นมิจฉาชีพ 4. ปัจจยปัจจเวกขณะ คือ การพิจารณาเครื่องอุปโภคบริโภค ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างสมเหตุสมผล หรือที่เรียกว่า ปัจจัยสี่ 1. อาหารไม่สำคัญที่ราคา แต่สำคัญที่คุณค่าทางโภชนาการ 2. เสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องราคาแพง เพียงแค่กันความร้อนและคลายหนาว ปกปิดร่างกายไม่ให้เกิดความละอายก็พอแล้ว 3. ที่อยู่อาศัยไม่จำเป็นต้องสวยหรู แต่ขอให้อยู่เป็นสุข และ 4. ไม่ควรทานยาเป็นอาหาร แต่ควรทานอาหารให้เป็นยา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน ถ้าทุกคนประพฤติตนดีด้วยกายวาจา ปฏิบัติตามหลักบริสุทธิศีล เปรียบเสมือนการสร้างกำแพง ไว้ป้องกันโจรผู้ร้าย เมื่อโจรผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามาได้ ก็เป็นโอกาสอันดี ที่เราจะได้ร่วมแรงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้สงบ ร่มเย็นตลอดไป ประพฤติดีมีศีลบริสุทธิ์ มวลมนุษย์เทวดาว่าเหมาะสม เพราะกลิ่นศีลหอมหวนแม้ทวนลม จอมมุนินทร์อินทร์พรหมชื่นชมเอย